เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Batman Arkham Knight ใน part พิเศษส่วนที่ 3 แล้วนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเนี่ยจะมา ตอนเนี้ยผมเหลืออยู่หลักแค่ 4 ถ้า นับริดเลอร์เข้าไปด้วย ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า ตัวของริดเลอร์เนี่ยผมต้องเก็บปริศนาให้ได้ครบ ถึง 243 อัน ถามว่าทำไม เพราะว่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อน สำหรับคนที่เคยเล่นก็จะรู้นะครับ แต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นก็คือ เมื่อผมนั้น ทำการ เล่นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะหยุดครับ คือมันให้เราไปสะสม พวกปริศนาที่ ริดเลอร์ทิ้งไว้ทั่วเมือง แน่นอนพอเราเก็บครบปุ๊บมันก็จะให้ไปสู้กับริดเลอร์ทันที เพราะว่ามันเป็นเลยอะไรที่ยากมาก แต่คลิปนี้เราจะมาเล่น เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถแบทโมบิลเป็นหลักๆ ก็คือจะมีของ Firefly แน่นอนไอคนบ้าที่ชอบไฟกับ Deathstroke มือชีพย่อมมีมาตรฐานนะ แล้วก็หลังจากจบ part นี้ไปเนี่ย ผมอาจจะ ไม่ใช่อาจจะดิ ผมเนี่ยจะเล่นเนื้อเรื่องพิเศษให้แล้วกัน เนื้อเรื่องพิเศษ มันไม่ใช่เนื้อเรื่องพิเศษ เรียกว่าเป็น quest พิเศษที่มันไม่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ ผมบอกก่อน คือเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังไงกันแน่ แต่ว่าผมจะทำเป็น part ก็ ยกเว้นแค่ part หน้าที่เป็น part พิเศษ ก็คือการตามหาปริศนาแล้วกัน มา งั้นเราก็มาเริ่มของ Firefly ก่อนแล้วกัน ไอคนข้าง ไฟ
Fireflies at large.
Firefly กำลังอาละวาด
Where there's smoke, he'll have lit the flame.
ที่ไหนที่มีควัน ต้องเป็นคนจุดไฟแน่ๆก็อย่างที่นี่ไง ชึบ ปุ๊บอะไร ตอนนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าผมกลับมาใช้ชุดเดิมแล้ว ก็คือเป็นแค่ชุด คือชุดเดิมที่มันไม่พังนั่นเอง มา ดังนั้นเราทำการเร่งไฟ ฟ้าให้ เรียกว่าสปริงมันทำงาน จึบ โอ้โห
You're going back to jail, Lynn.
นายต้องกลับเข้าคุก
Scarecrow promised me
สแกโคสัญญาแล้วว่าก็อตแทมจะเป็นเชื้อไฟให้กับฉัน
for my flame.
จากนั้น เราต้องวิ่งตามครับ
Let the fire surround you.
แม่ตอนนี้คือบอกเลยว่าเป็นมินิเกมหรือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างลำบากนิดนึง ความอีก นี่แหละ บางครั้ง ผมถึงไม่ค่อยชอบ เกมมินิเกมแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อมันพุ่งอ่ะ เมื่อกี้คือจะทำให้ตัวผมเนี่ย เรียบร้อยก็คือ อ่ะ
It's just a matter of time before Firefly attacks.
มันจะมีการแบบอันนี้ได้จริง
The smoke will lead me straight to it.
อ่ะ ตอนแรกก็ว่าจะมาเล่นกับมันสักหน่อย แต่ว่าตอนนี้คือ เราต้องหาที่ที่มีควันเยอะ
Man, this whole city's a mess.
ๆ
We need Joker back. He'd get everybody in line.
เพราะตอนนี้คือเราต้องรออีกสักพักกว่ามันจะปรากฏตัวขึ้นมา งั้นผมไปเล่นกับ Deathstroke ดีกว่า อ่ะ ไปเล่นกับมืออาชีพย่อมมีมาตรฐานดีกว่า
Grand Avenue.
แกรนด์เดวิด
I'm coming for you, Slade.
ฉันกำลังจะไปหานายสเลด
I imagine he's rather aggrieved at your success so far this evening.
ผมคิดว่าเขาคงต้อง เสียใจชัยชนะ
You'll have to be at your best to beat him.
ของนายวันนั้น อันนี้รู้สึกว่าน่าจะแปลผิดไปนิดนึงเพราะว่า ปกติ ปกติคืออัลเฟรดเนี่ยจะบอกชัดเจนนะครับว่า จะพูดกับบรูซประมาณว่าเฮ้ยนายท่านตลอดแต่นี่คือชักว่านายกับฉันไปเลย อันนี้นะเขาน่าจะ พิมพ์ตกมั้ง อันนี้ ไม่แน่ใจ
You know, the only thing that's missing is if that freak from Metropolis flew in here.
อาจจะ แปลตกมั้ง คือ
Get out! Go!
มา อันนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็นอันเดิมล่ะ
Alfred, raise the bridges.
อัลเฟรด ยก ฟานขึ้น
He's not getting off this island.
เขาจะออกไปจากเกาะนี้ไม่ ได้
Yes, sir, but please be cautious.
ได้ครับท่าน แต่ได้โปรดระวังตัว ด้วย เครื่องสแกน
Scans indicate that Deathstroke's tank has a 360-degree field of vision.
รถถังคนแตกนั้นสามารถหมุนได้ 360 องศาเป็นไปไม่ได้ที่โจมตีเขาโดยที่ไม่รู้ตัว
It'll be impossible to catch unaware. Do you know what every guy who's fought with me and walked away has in common, Batman?
นาย รู้ คนที่สู้กับฉันหนีไปได้ไปอะไรเหมือนกันแบทแมนฉันจะจัดการพวกมันในคราวหน้า โอเค ตอนนี้
The next mistake will be your last, Batman.
คือผมได้อัปเกรดการยิงล่อศัตรู
Four Cobras remaining. You better pray that car's invisible.
มันทำให้งานผม
Initiating scan.
ง่ายขึ้นมาก
Drone offline. Two Cobras inbound.
มันทำให้งานผมง่ายขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่า ถ้า
Three Cobras operational.
ในเมื่อมัน
There's too many this time, Batman.
อ๋อ
I see what you're doing, Batman. It won't work.
อ๋อน อ๋อน
This time, Batman, only I walk away.
อ๋อน เหลือแค่นายอะไรแล้ว เองนะชัดเจนว่ามีลูกน้องตั้ง3คนที่เหลือเนี่ย จะมาบอกว่าเหลือแค่ตัวเอง โกหกจะโกหกให้ก็ให้มันมีมาตรฐานหน่อยนะสเลฟ
My drones will weed you out.
โอ้โหคราวนี้ อย่าละมุมอับ ค่อยๆแล้ว
Initiating 360 scan.
ยิง
We've lost the Cobra. Maintaining search pattern.
ไปแล้วครับ ตอนนี้ปัญหาคือมีอีก2คันที่ อยู่ข้างล่าง
Two Cobras operational.
นี่แหละครับปัญหาเพราะว่า2คันที่อยู่ข้างล่างตอนนี้คือ งานยากครับท่านผู้ชม ข้างล่างคือแคบมันแคบมากๆ คือปล่อยให้มันผ่านไปก่อน จากนั้น ปึ๊บ
We've lost one. Programming Cobra to respond.
เอาละ
I've got a single unit operational.
คือตอนนี้ผมไม่อยากเสี่ยงให้มันลงมาสู้ข้างล่างมากๆเพราะว่าข้างล่างอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันแคบเกินไปที่จะต่อสู้ เพราะงั้น เราต้องจัดการไอ้พวกข้างล่างให้มันได้ก่อน ไป อย่างนั้นพี่น้อง จากนั้น เซกูดบาย
He just took out the drone unit at Wayne Tower.
มาไอ้สเลด เดี๋ยวเองละ ไป
That won't work. That shield is from EMP attacks.
EMP strike. Drone disabled. Reboot now. Take back.
เอามาดิ มาดิ
You die here.
มาดิ สนุกแล้วงานเนี้ย มาดิ มาดิ อะไร มันจบแล้วสเลด ชิวๆครับกับสเลดเนี่ย ชิบ อะไร ชุดเดิมจากภาค Arkham Origins ปะเนี่ย ฮะ บอกแล้วสเลดมืออาชีพย่อมมีมาตรฐานแต่เองอะไม่มี ฮะ
You cowardly bastard.
นายมันไอ้สัตว์เลว
You caught me off guard.
ฉันจับ
You shouldn't have dropped it.
นายจับฉันตอนไม่ได้ตัว งั้นนายก็มีควรพลาด
If you were any kind of man,
หากนายยังมี ความเป็นลูกผู้ชายนายจอดรถแล้วมาสสารมา
pull the car over, finish this proper. You had your chance.
นายได้โอกาสไปแล้ว
It's over.
มันจบแล้ว
I'll kill you, Batman.
ฉันจะฆ่านายแบท แมน
Then you better hope someone puts up the bounty.
หวังว่าจะมีคนจ่ายรางวัลให้นายนะ
Oh,
โอ้
this ferryman doesn't need
ผู้ส่ง สารพวกนี้ไม่ต้องการค่าจ้างต่อไป
more.
มันยินดีจะส่งนายไปลงนรกเอง
I'll deliver you for free.
โอ้โห อย่างที่บอกครับ อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพแล้ว อันนี้แค้นส่วนตัว คือเข้าใจแหละ เพราะว่า มีไม่กี่คนเองนะ ถ้านับกันจริงๆ คือสเลดอ่ะ ชนะไม่กี่ มีคนที่ชนะสเลดได้ไม่กี่คนเอง ซึ่งหนึ่งนั้นคือแบทแมนนั่นแหละ เพราะงั้น สำหรับสเลดแล้วแบทแมนก็คือเป็นเหมือน แค้นส่วนตัวที่ ถ้าต่อให้ไม่มีค่าจ้างก็จะทำแต่ว่าถ้ามีค่าจ้างมันก็จะมีเหตุผลในการทำมากกว่า คือส่วนตัวอยากทำแหละ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าไม่มีใครจ้างครับ ก็เลยไม่ทำแต่ถ้ามีคนจ้างก็นั่นแหละทำแล้วก็ทำแบบมีแค้นส่วนตัวด้วยหลังจากนั้น นั่งสบายไหม สบายชิวๆสเลดเอ๋ย
Move it, Slade.
ไปเร็วสเลด ฮะ
You call this prison?
นายเรีย กที่นี่ว่าคุกเหรอ ไม่เหมือนคุกอ่ะมันเหมือนโรงแรมจำเป็นมากกว่า
You think it's wise
นายคิด ว่าฉลาดแล้วที่ขังฉัน
to put me in here with all these lesser warriors?
ไว้กับพวกไร้ค่าพวกนี้ทั้งหมดเหรอ
You might not have any prisoners left when you return.
นายจะ ไม่มีนักโทษหรือใครสักคนเมื่อนายกลับมานี่ จะหาเรื่องแหกคุกอีกแล้ว คือหมอนี่มันแหกได้ตลอดจริงๆอะแหละ โอเค เสร็จไปกับ quest ภัยคุกคามสูงสุด ปลดล็อกเลย Deathstroke นั่น
I always thought the person inside that suit.
ไปดีกว่า ไม่ยุ่งครับ ไม่ยุ่ง ชึบ ต่อไปไปเล่นกับ Firefly ต่อ
Firefly's targeting the city's fire stations.
เฮ้ย
Find the smoke and I'll find him.
กันนะ ปัญหาคือเกะไอ้ Firefly เนี่ย พอมันหลุดแล้วมันอีกนานครับกว่ามันจะโผล่มา แม่ เออ นั่นไง ปึ๊บ อ๋อ ดีอยู่ที่ Firefly ผมรู้สึกว่าเป็นแค่คนเดียวมั้งที่รู้สึกว่าหาตำแหน่งง่ายมากง่ายกว่าทุกคนดิก็คือ ตรงไหนมีควันไฟแบบ จัดแบบนั้นน่ะก็คือ เราเจอแน่นอน Firefly 100%
You were with Two-Face? I was on Penguin's crew. Oh, I thought it was you.
เอาแล้ว ไง
That was one hell of a bout. You practically gouged my eyes out.
ก็คือหาพวกเขา เราจริงก็ถ้า
It's good to see you again, buddy.
ถามผมตรงๆนะ ถ้าสมมติว่าผมเป็นไอ้พวกเนี้ย
Whatever happened to the shark? Beats me.
ผมจะเข้าร่วมกับใครอ่ะก็บอกเลยว่าการไม่เข้าร่วมกับใครก็ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน แต่เข้าร่วมใครก็นั่นแหละ ชึบ ปึ๊บมา ชึบ
Power to the fire suppression system has
ไม่ต้องบอกรู้อยู่ ขอแค่มันไม่คว่ำแบบเมื่อกี้ก็พอ มา เอาอีกรอบหนึ่ง คิดจะเล่นกับไฟอีกเหรอแบทแมน
It's over, Firefly.
มันจบแล้ว Firefly ไม่มีวัน ก็อตแทมต้องมอดไหม้และนายก็ต้องไหม้ไปกับมันด้วย
That's it, Batman. Keep chasing me.
ปัญหาคือตอนเนี้ยผมต้องทำการ ใคร ไปอย่างงี้ ปัญหาคือเกมเนี้ยมันไม่ได้มีตอนสู้กับ Firefly แบบเนี้ยมันไม่ได้บอกนะครับ ว่าเราจะไปไงแต่ถ้าเราไปตามทางที่มันอันเนี้ย มันก็จะง่ายขึ้นมากๆแต่ก็ต้องระวังเรื่องไฟที่มันโปรยลงมาด้วยเรื่อยๆ คือ เนี่ยถ้าเป็นเมืองแบบนี้ง่ายๆละ แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้บอกเลยสำหรับผมผมไม่ชอบอ่ะ คือพอว่าเราผิดจังหวะปุ๊บรถแบทโมบิลมีสิทธิ์คว่ำสูงมาก แต่ผมจะได้หนึ่งที่เกมเนี้ยมีแบทโมบิลหลายคันก็จริงนะ ไอ้หลายรูปแบบ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้แค่แบทโมบิลที่เราใช้กันอยู่ในเกมเท่านั้นเอง ส่วนแบบอื่นนี่ก็เสียดายตรงที่ว่ามันใช้ได้แค่การแข่งรถเท่านั้นก็เสียดายนิดหน่อย ปึ๊บมานี่ ไอ้ นายหยุดฉันไม่ได้แบทแมน ก็อตแฮมจะกลายเป็นเถ้าถ่าน รุ่งอรุณมาเยือนอะไรเกมนี้รุ่งอรุณมีที่ไหนล่ะ
Another run-in with Firefly, sir.
ไฟหนีไปอีกรอบครับ
Just like the last time.
เหมือนครั้งที่แล้ว เขาโจมตีสถานีดับเพลิง
He's attacking fire stations.
Perhaps he takes their work personally, sir.
บางทีเขาอาจจะทำมันเป็นการส่วนตัวครับ
Keep tabs on the other stations, Alfred.
ตามดูสถานีอื่นๆ ไว้เฟด
Let me know when he strikes.
บอกให้ผมรู้เมื่อเขาโจมตี โอเค ตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งเพราะงั้นเราก็ต้องรอปึ๊บ ฟืบ เจ้าไป ชึบ ปึ๊บ
I wish Joker's Funland was still open.
ชึบ
No lines for the Ferris wheel.
ตอนนี้น่ะมาละแป๊บเดียวเองครับกำลังจะหากำลังจะพูดอะไรสักหน่อยแต่ในเมื่อมาแล้วเราก็ไปดีกว่า ต้องบอกตามตรงว่าเกมนี้อย่างที่ผมบอกว่าพอมันอยู่ช่วงท้ายเกมปุ๊บ เกมมันจะทำการให้เรา มีทุกอย่างคือ quest ต่อไปมาทันทีแต่ถ้าเป็น
What are these militia fellas think they are?
ในเนื้อเรื่องหลัก ถ้าเป็นในเรื่อง
Coming to our town, smashing the place up,
หลักจริงๆอ่ะ คือ มันถ้าเราไปทำภารกิจคือมันจะขาดหายช่วงเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันล็อกให้เราเล่นแบบจำกัดครับ เพราะงั้น ทางที่ดีที่สุดคือให้เราเล่นไปถึงช่วงในเรื่องก่อนที่จะไปจบตอนที่สู้กับสแกร์โคร แล้วจากนั้นหลังจากนั้นนะให้เรา ก่อนหน้านั้นให้เราไปเล่น quest เลยมันจะดีหมดเพราะยังไงตอนนั้นมันก็ปลดล็อกให้หมดแล้ว ชึบ ปึ๊บปาบปาบ เอ้ย ชึบ มา
You're going back to jail, Lynn.
อ่ะเหมือนเดิม
Scarecrow promised me Gotham. Tinder for my flame.
ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันมีแค่3ที่เพราะว่า หลักๆแล้วสถานีดับเพลิงในกอตแฮมก็มีแค่เกาะละสถานที่หนึ่งเท่านั้นเอง บางครั้งผมต้องคลิกขวาหน่อยเพราะว่าเวลาเลี้ยวมัน เกมนี้คือถ้าผมไม่กดชิปนี่มันก็จะไม่นี้ แล้วคือผมอ่ะตั้งแต่เล่นเกมนี้มาท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเวลาผมอยู่ในโหมด วิ่งแบบนี้ผมไม่เคยกดชิปสักครั้งเลย คือวิธีสังเกตคือง่ายๆครับ เนี่ยถ้าซ้ายกับขวามันจะเอียงครึ่งนิดหน่อย ชึบ เพราะงั้น ชึบ ชึบ ต้องเร่งหน่อย ชึบเพราะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบดิฟ เราตรงว่าผมเป็นคนที่ขับรถในเกมไม่เก่งนั่นเอง เอาง่ายอ่ะขนาดถนนปกติอ่ะผมยังสามารถทำให้รถคว่ำได้สุดยอดปะล่ะ ถนนปกติแบบไม่มีอะไรเลย ชึบต้องเข้าไปใกล้ เดี๋ยวเข้าไปใกล้กันนี้แล้วก็จัด ไม่ก็อต แทม ต้อง มอด ไม่ มอดไม่อ่ะ นี่ พามาส่งถึงที่ ของเล่นเยอะ จริงๆแบทแมนน่าจะทำอ่ะจับเขาไว้ ไม่
Batman.
แบทแมน
On your feet, Lynn.
ลุกขึ้นเร็วเลย แกต้องใช้เรื่องนี้ พวกแกทุก คน
Been wanting to add this to the collection for a while.
เราจะเอาเจ้านี่เข้า
Keep kicking ass out there, Batman.
คอลเลค ชันสะสมไม่ไหวแล้ว คอยไล่เตะพวกข้างนอกนะแบทแมน โอเค ตอนนี้เท่ากับว่าเราจบไปแล้วแหมสั้นจังเลย รู้สึกมันสั้นมากๆ ก็ไม่เห็นไม่ค่อยแปลกครับ เพราะว่า โดยส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่าในเรื่องมันสั้นอยู่แล้ว เพราะงั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็คิดว่าน่าจะ ดูสัก quest หนึ่งดีกว่า เพราะปัญหาตอนนี้คือผมมาเล่นจบแล้วก็จริง แต่ว่าณปัจจุบันนี้ผมก็ยังมองว่าเหลืออีก อันนี้ ก็แน่นอนคลิปต่อไปผมจะรีบถ้ารีบครับใช้คำว่ารีบขนออกมาให้เร็วที่สุดเลย เพราะผมอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ quest ในเรื่องแล้วก็ quest นี้ ซึ่ง part ต่อไปเป็นในเรื่องส่วนที่3พิเศษส่วนที่3คือ เราจะไปตามสืบค้นคดีกัน อ่ะ คือผมเป็นคนที่หาอะไรที่มันเหมือนกัน ใช้คำว่าเหมือนกันนะคือ มีความคล้ายกันอย่างของ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างจากของ Two-Face กับ Penguin เนี่ยสองคนเนี้ยเป็นอาชญากรที่หาเงินแล้วก็ทำงานร่วมกันบ่อยมาก เพราะงั้นผมเลยเอามาใส่ด้วยแถมสองคนนี้มี เรียกว่า แขวะกันอยู่ตลอด ส่วนต่อไปก็อย่าง อาร์เรียลแล้วก็อย่างลัทธิอย่างไอ้นี่อย่างเขาจักรเดอร์ก็เหมือนกันตรงที่ว่า กลุ่มหนึ่งเป็นลัทธิ ที่อยู่มาหลายร้อยปี แล้วคือจะมาเป็นผู้พิทักษ์แห่งกอตแทม คือเอาง่ายจะมาแทนที่แบทแมน อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นลัทธิที่มีความเชื่อแบบสุดโต่งนั่นเอง จะบูชายัญกัน ก็จะ หรือคลิปล่าสุดนี้ก็คืออย่างเหมือนกันคือ Firefly กับ Deathstroke เหมือนกันตรงที่ว่าใช้รถแบทโมบิลในการทำภารกิจเหมือนกัน ผมมาทำคลิปที่เรียกว่ามันเกี่ยวข้องกัน คือสองตัวละครที่ผม มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องเอ้ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่ว่า quest อะถ้ามันใช้ลักษณะเดียวกันก็โอเค เนี่ย อย่างอันนี้ก็เป็นต้น อย่างอันเนี้ยคือเราไปสืบหา ตัวจริงของฆาตกรว่าใครเป็นคนทำ ส่วนนี้ก็เหมือนกัน เราก็ไปสืบหาว่าไอ้ Mad Hatter เนี่ย มันเอาคนไปไว้ที่ไหน เพราะงั้นมันก็มีจุดร่วมเหมือนกัน ส่วนอีก3ภารกิจนี้เดี๋ยวผมก็จะ อาจจะเล่นแบบอันนี้นะครับ คือ เล่น แบบยังไงอะ แบบไม่ได้เชื่อมโยงกันเท่าไหร่ เพราะว่า3ตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกันเท่าไหร่ มา ก็เช่นเคยครับท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะ สืบคดี ตามหาคนหายไป และจับฆาตกรที่ไล่เชือดคนได้หรือไม่ ก็อย่าลืมติดตามชมกันคลิปหน้าด้วยนะครับผม สวัสดีครับ